นี่มาเอาน้ำลาว ปีผมไปประลัดบ้านจะเพ่นปีแรกเลยฮะ
มื้อนี้อันพนัดเป็นเกียรติมาร่วม ร่วมกินข้าวเที่ยงเด้อมื้อนี้ บ่เห็นกันตั้งโดนแล้ว
อืม
ดีใจหลายหุ่นดีดีคู่มื้อนี่ เป็นหนึ่งเลยพนัด
ว่าเลยห้ามกับเอาเข้ามาบ่เลย
เอามาแล้วพอไหม บ่ไหวแล้วเขามาถือเข้า
กินข้าวเที่ยงครับกินข้าวเที่ยง อืม ลาบปลาก้อยปลาที่หนึ่ง มิตรพานมือสมังเลยมื้อนี้มา หัวหน้าพาน
เสียดายอยู่
อืม พานมือสมังมา
ว่าจะมาลงน้ำเลิกผัดน้ำผัดเพียงพอ ถ้าเอา
คักคักคัก
มุดกบมาผัด
คักอีหลี คันแม่นอัน
เอาตักบ่เป็นนะฮะ
พ่อบ่ได้ย้ายหนีจากคณะนี้คือสิได้มาคู่ปีอยู่ดอก ครับ
เอาสดบ่เป็นช้อนยาวนะ
ขอบคุณหลายๆ หมู่พวกเพิ่นก็มาหลายหลาย
ครับพี่คือยังว่างอยู่ฮะ
อันนี้ผ้าหนึ่งนี่ผ้าที่สองอันนี้ ผ้าที่สองกำลังกินอยู่ผ้านมือสมังทั้งหมด
อ้าวกินแล้วมาฮะ
อืม
ครับครับเอากินแล้วแม่
อืม
มือวางอันดับหนึ่ง
อย่าให้มันเหี้ยแล้วป่าฮะตัวนั้นนับไว้ฮะ
มือว่างอันดับหนึ่งเลย เรียกเรียกเอามือเกตๆมาเลยมือนี่ อืมเกตหนึ่ง แหกับบักห้าเส้นหกเส้น บักแปดเส้น
ใส่น้ำมันเนี่ยขอโทษ
อันนี้ที่ทีมคุณพ่อเพิ่น พาคุณพ่อเพิ่นกำลังกิน
เอาพ่อปั้นกินข้าวหรือไหม
อืมพ่อกำปั้น พ่อกำปั้นก็เป็นเจ้าภาพอยู่ในนี้ ประสุดประสุด สวัสดีครับขออนุญาตครับเห็นคำใหญ่เถอะเนาะโอ้ย อืมขอขอทายไป
โอ้น้ำแข็งหลายขนาด
อ่างลูกอ่างเมียเนี่ยเดี๋ยวมาหอดมาถึงกินข้าวเที่ยงครับกินข้าวเที่ยงเดี๋ยวนี้ ครับผม
โยกมือยกบางเหี้ยวหัน พอเจ้าวะไป ผมยังบ่จักได้วะให้พอทัดก็จะนั่งที่มันเรา
อยู่ด้านหลัง ด้านหลังบิดสั่ง
ผมยังบ่จักหยังพอเลยวะ
ปีหน้าเพิ่นว่าสิมาลงน้องนี่ปีหน้า น้องนี่กว้างนะ ปลาบอนบุบั่มบุบันเนาะ เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวต่อกัน ขอบคุณหลายๆ
ได้
สวัสดีครับ